อามาม่าอันนี้อยู่ไหนครับ
สวิส ชีพ ฟาร์ม Pattaya
พัทยา แค่
ร้อนนิดนึง
รอนิดนึง
ร้อนหน่อย
อันนี้ทางเข้านะครับ
บันไดลูก
ก็ ไม่เสียค่าเข้าอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นไงบ้างเตอร์แกะ
แกะแกะแกะ หาเจเลย หาเจเลยไหม
เข้ามาดูกระต่าย
กระต่าย แต่ตัวมันใหญ่อยู่เนาะ
กระต่ายหลายตัวเลยเตอร์กระต่ายเห็นไหม กระต่ายไหม หนูไม่มีอะไรให้เขากินน่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อตัวนี้มาแล้วเตอร์มาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ กินอะไรยังครับ กินอะไรยังครับ ชอบไหม ชอบ เป็นไงครับมาม่า อะไรครับตัวนี้
แรด แต่มาม่าแรดกว่า ไม่มีใครเกินแล้วแหละ
ไปต่อ แล้วก็ไปไหน อันไหนลูก อ๋อเป็นรูปปั้นน่ะ
ไหน
นี่ไงรูปปั้น ระวังน้ำตกน้ำนะ อันนี้กูฟี่ไงกูฟี่เตอร์นั่งตรงนี้สิ กูฟี่ด้วย
ฟ้า
ฮะ
ไปถ่ายบ้าน
มันจะถ่ายบ้านเหรอนี่อะไรห้องน้ำห้องน้ำน่ารักดี มาตั้งหลายครั้งไม่เคยแวะเข้ามาเลย โอ้รถสวย
เออ มาต้อง
ที่นี่ชื่อว่าอะไรนะ ชื่อว่าอะไรที่นี่
สวิส ชีพ ฟาร์ม
อ๋อสวิชชีพ ฟาร์มใช่ไหม ผ่านมาหลายรอบไม่เคยเข้ามาเลย ใช่โรงแรมที่พัก
แล้ว
หนูเข้าไปนั่งกับบัคบันนี่เร็วมา ขึ้นไปถ่ายรูปเร็ว
มาตรงนี้จะได้มีรูปไว้ดู ยืนเฉยๆก็ได้ มานั่งนะ
ให้ม้าถ่ายเลยนะ
เออมาถ่ายดีกว่า
เอาไหมเต้ยถ่ายรูปกับบัคบันนี่ไหมนี่เดี๋ยวม้ามีคลิปด้วยนะ
เรา
อะไรมาม้า
เขาเปิด
เขาเปิดแล้วเหรออ้าว
แต่ว่า
จบกัน รองเท้าขาดนะครับ
รองเท้ามันเปิดอะเนี่ย ต้องติดกาวก่อนนะ แต่รองเท้ามันอยู่ในรถอีกคู่หนึ่ง
เนี่ย นี่อันนี้ร้านกาแฟ ร้านขนม ถ่ายได้ไหม แล้วเสียงอะไร one two one two โอเคมีใครอยู่ไหมเตอร์เปิดประตูได้ไหม
ว่าด้วย
ไอรอนแมน
อายุ
เข้าไปดูไหม นี่หุ่นยนต์ไง ยนต์เอเลี่ยนนี่เอเลี่ยน อันนี้เอเลี่ยน อันนี้ โจรสลัดในเรื่อง Pirates Caribbean ชื่ออะไรนะหนวดปลาหมึกอ่ะ อันนี้เหรออันนี้ Real Steel Real Steel เป็นหุ่นยนต์ ฮะ อันนี้โจรสลัดนี่เตอร์แจ็คสเปโร่อยู่นี่ลูกอันนี้ก็โจรสลัด โจรสลัด อันนี้บับเบิลบีเตอร์หุ่นยนต์ อันนี้เทอร์มิเนเตอร์ คนเหล็ก เทอร์มิเนเตอร์คนเหล็ก อ๋อ อันนี้บับเบิลบี บับเบิลบี โอ้โห บับเบิลบี อันนี้ออปติมัสไพรม์ ออปติมัสไพรม์ อันไหนลูก อันนี้เมกาทรอน เมกาทรอน เมกาทรอน เตอร์ชอบตัวไหนลูกเตอร์ชอบอันไหน เตอร์ชอบตัวไหนชอบตัวสลัดเหรอ ชอบอันนี้อันนี้เป็นปลาหมึกนะชื่ออะไรนะหม่าม้า
โจรสลัดได้ยินไหม ลูกบอกว่าเนี่ยมันเป็นโจรสลัดได้ยินไหม
โจรสลัดแต่จำชื่อไม่ได้ อันนี้เอเลี่ยนเตอร์น่ากลัวไหม เอเลี่ยนไงเอเลี่ยน
มันเหมือนเอเลี่ยนไหม
เหมือนเลย
มันเหมือนเอเลี่ยนไหม
เหมือนครับ ต่อไป
มันเป็นรถ
บ้านรองเท้าบูทลูกบ้านรองเท้าบูทอยู่นี่เห็นไหม นี่เข้าบ้านเร็ว เข้าได้ไหม เข้าไปดูในบ้านสิ โอ้รองเท้ายักษ์เลย พินอคคิโอ เธอเห็นพินอคคิโอไหม เธอนุ่น เป็นรองเท้า
เอ้ยดูเป็ดดิ
เดี๋ยวดูเป็ดนี่ไงพินอคคิโอตัวใหญ่ไหมน้อง
โอ้ใหญ่มาก
พีน็อกคิโอ
โอ้ ว้าวว้าวมาดูเป็ดดิ
ดูเดี๋ยวป้าจะถ่ายรูปให้หมาม้าก่อนนะ อะไรหมาม้า น่ารักดี เตอร์ตัวอะไรลูก เป็ดครับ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 
Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Flies in the buttermilk shoe fly shoe. Skip to my loo, my darling.
ข้ามสะพานเหรอลูก ไป เครื่องบินด้วย วันนี้เด็กๆเยอะหน่อยนะครับอันนั้นบ้านฟักทองอะเตอร์ ไปไหมบ้านฟักทอง ไปไหมเข้าบ้านไหม เข้าไหม เข้านั่นร้านอะไร ขายอะไรกาแฟ
Cows in the pasture, moo moo moo.
เข้าบ้านไหมบ้านฟักทอง
Moo moo. Cows in the pasture, moo moo.
ว้าวไหมบ้านฟักทอง
Darling.
บ้านฮาโลวีนไง ใช่ไหมใช่ฮาโลวีนไหม
Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue. Little red wagon painted blue.
ฮะอะไรนะเตอร์
My darling.
เตอร์กินหมดเหรอลูกง่ำเลยใช่ไหม
Off to Texas 2 by 2.
อันนี้กังหันใช่ไหมขึ้นได้ไหม
Off to Texas 2 by 2.
โอ้อันนี้ห่าง
Skip to my loo, my
ร้านเหล้าใช่ไหมเนี่ย อันนี้เหมาะกับป๊าสุดแล้วเนี่ย ใช่
มันเป็น
เป็นรูปปั้นครับ
ปั้นอันนี้มันเป็นรูปปั้น
นี่อันนี้เตอร์รถแท็กเตอร์โอ้รถเก่ามากเลย
Lost my partner,
แท็กเตอร์
Skip to my loo, my darling.
รถแท็กเตอร์อันนี้ก็รถม้ารถลากนะ
รถ
ลากรถม้า
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling.
อากาศฮาโลวีนนะเนี่ยไม่ร้อน
Skip to my loo, skip to my loo,
ร้อน บ้านแล้วเตอร์
loo, skip to Skip to my Lou, my darling.
ปั๊มหรือปั๊มน้ำเฉยๆวะ ปั๊มนี้ก็ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะ อาเตอร์มาโยกอย่างเงี้ยลูก โยก แข็งเลยโยกไม่ได้แล้ว
Flies in the buttermilk, shoo fly shoo. Flies in the
ลองดูว่าโยกได้ไหม
fly shoo. Skip to my Lou,
โยกไม่ได้แล้ว เออ อ๋อทำงี้
Skip to my Lou, Lou, Lou. Skip to my Lou, Lou, Lou. Skip to my Lou,
ตอนนี้ปลาดูโง่เลยเตอร์
Cats in the cream jar, ooh, ooh, ooh.
เอาไว้ปั๊มน้ำขึ้นมาไง
Ooh, ooh, ooh.
เออ ไว้ปั๊มน้ำ
Ooh, ooh, ooh. Skip to my Lou, my darling.
เออนั่นเห็นผีไหม นั่นไง นี่ไงหมาม้าเห็นไหมมีหลุมศพด้วยไปดูตรงนี้หลุมศพที่ไหนมา เธอเห็นไหมนี่ โอ้กลัวไหม
ไม่กลัว
กลัวไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว
Moo, moo, moo. Cows in the pasture, moo, moo, moo.
ไหน
Pasture, moo, moo,
โอ้มีทุเรียนด้วยเหรอ ทุเรียนยักษ์ เออดูทุเรียนไหมลูก เห็นทุเรียนไหม นี่อะไร เต้ยไปดูแกะไหมขี่แกะไหม ขี่ไหม เอาขึ้นมาดูไปไหม ไปจับแกะไหม ไปไหม ไปดูตรงนู้นนะไป นี่มาที่โรงนาคลาสสิกฟาร์ม ทำอะไรเตอร์บีบนมวัวเหรอ มาไปนู่นแล้วมีตู้น้ำมัน
Off to Texas 2 by
ยี่ห้ออะไรเบนเน็ตเหรอ
Texas 2 by 2. Off to Texas 2 by 2. Skip to my Lou, my darling.
มีฮาโลวีน มีบ้านผีเตอร์เห็นไหม ใช่เป็นบ้านร้างจริงเลยอะ ไม่ต้องแสดงไม่ต้องสร้างเลย
ถ้าเขาเอาไปใส่มันไว้อะ
ไปไหนอะมาไปดู shark ไหม
ช้างเร็ว หนูเห็นไหม
Lost my
เห็น ช้างไหม
do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do?
นี่
Skip to my Lou, my
กี่โมงแล้ว จะเที่ยงแล้ว หาที่นั่งพักได้ไหมอะเราจะไปดู
Skip to my Lou, my darling. Found my partner, love is true. Found my partner,
King of Fruit โอ้ เสียงจะดังหน่อยนะครับ ดูแล้วก็น่ากิน
Skip to my Lou, Lou, Lou. Skip to my Lou, skip to my Lou, my darling.